สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unboxing Show นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวงาน DRAGON BALL ครับ เป็นงาน SC นะครับ อันนี้เป็น เอส ซี สี่ ครับ เป็นตัวละครชื่อว่าบูม่านะครับ ซึ่งสำหรับงาน SC นะครับ ผมรีวิวไปแล้วนะครับ ครบทั้ง เจ็ด ชุดนะครับ ก็ยังไงไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ก็กล่องนี้จะเป็นมือสองนะครับ พอดีไปร้านขายของเก่ามาแล้วเจอมาเราก็เลยสอยมารีวิวซะเลยนะครับ สำหรับงาน เอส ซี สี่ ชุดนี้นะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ มีรันจินะครับ มีอาราเล่นะครับ แล้วก็มีย้ำฉานะครับ มีซุนโกคูซุปเปอร์ไซย่านะครับ แล้วก็เป็นพังนะครับ เป็นปังนะครับ ปังนี่จะเป็นภาค จี ที เนาะ แล้วก็เป็นบูม่ากล่องนี้นะครับ สำหรับตัวสุดท้ายนะครับ จะเป็นโบลุนก้านะครับ เทพเจ้ามังกรของดาวนาเมกนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านหน้าของกล่องครับ กล่องอาจจะเก่านิดหน่อยนะครับ เพราะว่าไปได้มือสองมาครับ ราคาดีก็เลยจัดมาสักชุดหนึ่งมารีวิวให้ชมกันนะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านหน้าของกล่องครับ เป็นรูปโมเดลของบูม่าเลยนะครับ อันนี้จะเป็นชื่องานนะครับ SC นะครับ ชื่อย่อเขาเนาะ SC Cuddle นะครับ อันนี้เป็นบูม่าครับ จะเป็นภาษา น่าจะญี่ปุ่นนะครับ <laughs> เป็น เอส ซี สี่ นะครับ อันนี้ ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างของกล่องครับ ด้านข้างของกล่องก็จะเป็นรูปของบูม่าเลยนะครับ แล้วก็มีชื่องานลงมาตรงนี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านหลังครับ ด้านหลังเขาทำสวยขึ้นมาทีเดียวครับ ก็จะเป็นรูป FIGure อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็เป็นด้านหลังของ FIGure นะครับ แล้วก็มีรูปบูม่าขึ้นมาตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นอาจารย์คนที่ปั้นงานชิ้นนี้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งของกล่องครับ ก็จะเป็นชื่องานเลยครับ แล้วก็เป็นรูปบูม่าครึ่งตัวตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นฉากศึกชิงเจ้ายุทธภพนั่นเองนะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านบนของกล่องครับ ด้านบนของกล่องก็เป็นชื่องานเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นแมวแดงนะครับ อันนี้แมวแดงจะเป็นล็อตฮ่องกงนะครับ อันนี้ไม่ใช่ล็อตญี่ปุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวเราแกะกันเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นมือสองนะครับ อันนี้ ก็เหมือนที่อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็เป็นมือสองสภาพดีนะครับ ก็เลยจัดมาซะเลยนะครับ นี่ครับ มีซองมีห่อบับเบิ้ลนะครับ มีกล่องนี่ครับ กล่องน้ำตาลด้านในเรียบร้อยครบนะครับ ของครบกล่องนี้ คุ้มค่าทีเดียวนะครับ อืม นี่จะเป็นแกะออกมาแล้วนะครับ จะมีหนึ่งส่วนนะครับ สองส่วน สามส่วน สี่ส่วนด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นส่วนปืนนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนตัวนะครับ มีส่วนหัวแล้วก็ส่วนฐานนะครับ เรามาดูทีละส่วนกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนฐานนะครับ ฐานก็จะเป็นฐานดำนะครับ นี่แล้วก็มีตัวหนังสือนะครับ ชื่อลายเขาอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ เป็นกิมมิคเลยนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของงานชุดนี้เลยนะครับ ว่าจะมีชื่อชื่องานอยู่ตรงฐานนะครับ อันนี้จะเป็นปืนนะครับ อันนี้จะเป็นปืน อืม ปืนก็ตรงนี้ทำสวยนะครับ ทำเหมือนสายหนังนะครับ ตรงนี้ แต่ปืนก็เป็น เป็นแบบพลาสติกเนาะ ทำเมื่อก่อนเป็นพลาสติกครับ <laughs> นะ แต่ว่าทำตัวนี้สาย ทำเป็นสายหนังนี่เหมือนเลยนะครับ เหมือนสายหนังเลย แล้วก็นี่จะเป็นส่วนหัวนะครับ นี่ครับ โอ้โห บูมาน่ารักมากครับ โอ้โห นี่ชุดทหารนะครับเนี่ย น่ารักเชียว บูมา ลงทรงลงสี ผมเผมนี่สวยเลยนะครับ งานเก่านี่เขาทำ ทำสวยจริงๆผมครับ เป็นเส้นๆ นี่ครับ ลงสีสวยงาม แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนตัวนะครับ ตัวทั้งตัวเลยนะครับ อันนี้ เนี่ยเหมือนที่ผมบอกเนาะว่างานเก่านี่รายละเอียดเขาทำดีมากเลยครับ จะเป็นรองเท้าบูทนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นติดพลาสเตอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกางเกงนะครับเนี่ย โอ้ครับ มีกระเป๋าข้างด้วยนะครับ อันนี้ แล้วก็เป็นถุงมือครับ ดูสิ โอ้โห รายละเอียดเยอะมากครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นกางเกงนะครับ มีลายกางเกงด้วย นี่มีสนับนะครับ สนับไหล่เนาะตรงนี้ แล้วก็เป็นเสื้อนะครับ นี่ปั้นดีจริงๆ ตรงนี้ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นสนับศอกนะครับ แล้วก็ถุงมือเนาะนี่ครับ โอ้โห ดูรายละเอียดเยอะมากครับ ตัวนี้ คุ้มจริงๆ ตัวนี้ได้มือสองมา แต่ว่าสภาพดีมากเลยนะครับ ไม่มี ไม่มีตำหนิเลยครับนี่ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ตัวไม่เหนียวด้วย โอ้โห ตัวนี้คุ้มจริง ราคาไม่แพงครับตัวนี้ นี่ก็มาประกอบ นี่นี่คือส่วนหัวนะครับ แล้วก็ส่วนปืนนะครับ อันนี้จะเป็นปืนนะครับ ปืนก็นี่ครับ เขาจะมีเดือยตรงมือตรงนี้นะครับ แล้วก็มีรูเสียบปืนตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับ นี่ครับผมพอดีเป๊ะนะครับ นี่ โอ้โห เพิ่มรายละเอียดเข้ามาให้สวยจริงๆ นี่ส่วนฐานนะครับ ฐานก็เสียบเข้าปกติเนาะ นี่นะครับจะเป็นส่วนขานะครับ ขาแล้วก็เอาขามาประกบแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปในเดือยเลยนะครับ อืม ปืนหลุดก็ยัดเข้าไปอีกทีนึงครับ ไม่มีปัญหาครับปืน เรียบร้อยครับผมประมาณนี้ โอเคครับผมตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวยงามทีเดียวครับ เดี๋ยวผมเอางานชุดเดียวกันนะครับ เอส ซี สี่ นะครับ มายืนเทียบกันให้ชมนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นลันจินะครับ นี่ครับ โอ้โห ยืนน่ารักเชียวครับ โอ้โห งานเก่าๆเนี่ยก็ทำสวยนะครับ รายละเอียดดี ดีงามครับ ตัวที่สองจะเป็นอาราเล่นะครับ อาราเล่นี่ออกมา ออกมาในเรื่อง DRAGONBALL นี้ช่วงหนึ่งนะครับ ช่วงตอนโกคูไปที่หมู่บ้านเพนกวินนะครับ ตัวนี้จะเป็นหยำฉานะครับ นี่ครับ หยำฉาก็เป็นเคยเป็นแฟนกับบูม่ามาก่อนครับ ตั้งแต่ภาคเด็กเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปังนะครับ ปังนี่จะเป็นลูกของซุนโกฮัง เป็นหลานของซุนโกคูนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นภาค จี ที นะครับ ไม่ใช่ภาคหลักนะครับ ครับผมสำหรับตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเทพเจ้ามังกรของดาวนาแม็กนะครับ โอเคครับผมสำหรับงาน เอส ซี สี่ ผมก็มีประมาณนี้นะครับ ได้บูมาเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เลยเอามารีวิวให้ชมกันนะครับผม เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับ ผมถ่ายรูปให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมสุดท้ายนี้ครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วย สำคัญตรงที่ปุ่ม Subscribe นี่นะครับ ขอบคุณครับ